สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาที่เขาวงพระจันทร์
สถานที่ที่เราเคยมาแล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นี่ โดยที่วันนั้นมาแล้วมันไปไม่ถึง เพราะว่ามีเวลาจำกัด ตอนนั้นอธิษฐานว่าถ้าหากได้รับโชค ก็จะกลับมา หลายๆคนที่มาเนี่ยก็ตั้งใจมากราบรอยพระพุทธบาทเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ถ้าใครไม่เคยมา
อา
ลองมาดูนะคะ
ขนมมาให้อ่ะ
ช่วงโควิดเนี่ยคนลดน้อยลงไปอย่างมาก
ให้แม่หน่อยสิ
ใครที่ชอบความท้าทาย ชอบความสงบเงียบ ช่วงนี้แหละเหมาะที่สุดเลยล่ะ
เราไม่
เดินขึ้นบันได 3,790 ขั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่ถ้าเราพยายามมันไปถึงแน่นอน ระหว่างทางมีศาลาพักร้อน และยังมีร้านค้า
ไม่ได้ยาก
แต่ว่าช่วงนี้ร้านน้อยหน่อยนะคะ ไปแล้วอะห้องน้ำน้อยมากๆ ระหว่างทางแทบไม่มีห้องน้ำเลย เพราะฉะนั้นก่อนขึ้นควรเข้าห้องน้ำให้เรียบร้อย วันนั้นไปเป็นวันธรรมดา แล้วก็มีร้านค้าเปิดอยู่แค่2ร้าน โชคดีมากที่พกน้ำขึ้นไปด้วย พักมาหลายจุดมาก จาก2ชั่วโมงที่คิดอาจจะเกินก็เป็นได้ เข้าแวะไหว้กราบขอพรพระก่อนก็จะดีนะ อ้าว เผลอแป๊บเดียว 2,000 ขั้นละจ้า แต่ก่อนลิงจะเยอะกว่านี้นะคะ แต่ตอนที่เราไปอ่ะ เจออยู่แค่ตัว2ตัวเอง ถ้าเหนื่อยก็นั่งพัก ถ่ายรูปชมวิวไป ที่ขาดไม่ได้คือ สปอนเซอร์น้ำเกลือแร่เป็นพระเอกของเรื่องนี้เลยล่ะ พอถึงจุดนี้แล้ว ใกล้แล้วจ้า อีกไม่กี่ร้อยขั้น ถ้าเห็นหัวบันไดพญานาคเมื่อไหร่แล้วเราก็ ถึงแล้ว 3,790 ขั้น ชิวๆ
ได้แล้วค่ะ
เมื่อได้กราบขอพรรอยพระพุทธบาทแล้ว ก็ต้องลงไปที่ถ้ำแม่นางเกตมณีศรีประจัน ซึ่งประวัติความเป็นมาเอาไว้จะมาเล่าให้ฟัง หรือถ้าใครอยากรู้ก็ลองไปค้นหาใน Google ได้ เป็นเจ้าแม่ที่มีความเมตตานะคะ ใครขออะไรมักจะสำเร็จ แล้วก็กลับมาแก้บนทุกครั้ง ที่เห็นมากๆเลยคือชุดไทย หลวงพ่อท่านบอกว่าโยมอย่าบนเป็นชุดไทยนะ เพราะหลวงพ่อแบกลงไปไม่ไหว ให้บนเป็นอย่างอื่น หรือเอาเป็นพวกสังฆทานมาทำบุญก็ได้
อย่าพูดอย่างนั้น
วันนั้นน่ะแดดร้อนมากๆ แต่ก็ยังไม่ลืมที่จะข้ามไปที่ผานางฟ้า ว่าจะไปยกช้างเสี่ยงทายซะหน่อย แต่ว่าประตูปิดก็เลยไม่เข้าไป
รองเท้าด้วยนะเพื่อนๆทุกคน
มีจุดชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นความทรงจำ
หลวงพี่ช้างเหรอ
หรือจะนั่งพักผ่อนอยู่ตรงนั้นก่อนก็ได้นะ
ว้าว วิวดีค่ะ โอ้ยวิวดีมากเลยอะ ดูสิ สิ
เทคนิคตอนลงนะคะ ให้ถอยหลังลง เพื่อขาเราจะได้ไม่ตึงเกินไป หรือถ้าใครคิดว่ามีความสามารถใช้ถุงซิ่งสไลเดอร์เลยค่ะ แต่ไม่รับรองความปลอดภัยนะคะ ในที่สุดก็ถึงแล้ว ตอนขาลงเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมง 3,790 ขั้น สำเร็จบริบูรณ์ เขาวงพระจันทร์อยู่แค่ลพบุรีนี่เองนะคะ
กลับแล้วภารกิจสำเร็จแล้ว
ไม่ใช่แค่แก้บนนะคะ แต่มาด้วยความศรัทธาจริงๆ การไหว้พระปฏิบัติธรรมเป็นสิ่งที่เราควรและควรระลึกเสมอว่า ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
มาให้ดู
สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ ขอบคุณที่ติดตามจ้า